รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
คือผมว่าเที่ยวนี้ประเทศไทยโดนหนักมากนะฮะเรื่องน้ำท่วมนี้ เป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วหดหู่มากเป็นเวลานานมาก 2-3 เดือนแล้ว แล้วคงเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายเดือน ซึ่งไม่ใช่ขึ้นครั้งแรกนะฮะเราคิดว่าคนขนาดนี้คนไทยต้องช่วยกัน ใครช่วยอะไรได้ต้องเข้ามาช่วยกันนะฮะเราจะช่วยค่อยๆช่วยไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดเพียงแค่นี้นะฮะเป็นเรื่องเป็นมหันตภัยที่คนไทยไม่เคยเจอมาก่อน แล้วเที่ยวนี้เราจะรอดพ้นไปได้ทุกคนต้องช่วยกันครับ
แปลว่าครั้งนี้แค่เบื้องต้นเท่านั้นใช่ไหมครับยังมี
เบื้องต้นเท่านั้นครับนะฮะเราก็ยังคิดอ่านเราคิดถึงเรื่องเยียวยาเราคิดถึง
ฟื้นฟู
ขณะนี้ศิลปินของเราทุกคนใครมีที่ไหนที่อยากให้เราไปช่วย เราก็เดินทางไปช่วย กระจายกันไปช่วยนะฮะส่วนบริษัทเองก็ตั้งเป้าตั้งแผนการที่จะช่วยเยียวยาในแม้แต่น้ำลดเราก็ต้องไปทำต่อไป
แต่ว่าเท่านี้ยังไม่พอเพียงแน่นอน
นะ ครับผม
ยังมีโครงการ ถัดจากนี้อีกไหมครับที่แบบว่าเตรียมการไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพี่เล็ก
ค่ะ
เบิร์ดจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหมคะต่างๆมี
เดี๋ยวนะคะน้อง ใจเย็นน้อง
ช่วงนั้นพี่เบิร์ดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูช่วงนี้พี่เบิร์ดว่าจะเป็นช่วงเร่งด่วนในการที่จะเข้าถึงสถานการณ์ถึงที่ที่กำลังเดือดร้อนว่าครับว่าจะเป็นพวกเครื่องต่างๆที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่เบิร์ดส่วนตัวมากกว่า200,000หรือยังครับ
ใช่ครับไปทุกที่ทุกทางเลยครับ
เท่าไหร่แล้วครับถึงล้านยังครับ
ครับและขณะ คือพวกเราก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในที่แห้งนะครับขณะนี้พวกเราก็เปียกกันด้วยเพราะฉะนั้นทุกๆคนสามัคคีเปียกกันนะครับช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ที่บ้านก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับในขณะที่พวกเรากำลังเตรียมตัวที่จะไปช่วยกับทุกๆคนแต่ว่าขอกำลังใจจากทุกๆคนที่กำลังประสบอยู่ด้วยนะครับว่าอย่าท้อเด็ดขาดเลยเพราะว่าเมื่อกลางคืนแล้วไฟมันดับแล้วมันเหลือแค่ตัวคนกับน้ำกับ มืดๆนะครับเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็จะผ่านไปพวกเราก็ช่วยกันอยู่ครับ
พี่เล็กครับนอกจากนี้ยังมีโครงการใหญ่ๆอะไรอีกบ้างที่จะระดมทุนอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะคือตอนนี้นะคะอย่างที่คุณไพบูลย์บอกนะคะว่าทุกหน่วยงานที่ต้องการความร่วมมือเนี่ยแกรมมี่เราก็จะไปช่วยนะคะในเวลาเดียวกันตอนนี้เนี่ยเราเตรียมโครงการในด้านของการฟื้นฟูนะคะว่าจากนี้แล้วเนี่ยเราจะช่วยกันในด้านของการให้กำลังใจหรือว่าไปช่วยตรงไหนซึ่งตอนนี้เราก็ต้องกำลังศึกษานะคะว่าจุดไหนที่เดือดร้อนบ้างแล้วก็นี่คือการเตรียมแผนของเราอะค่ะที่กำลังเตรียมอยู่ตอนนี้นะคะ
แต่ว่าต้องมากกว่า1 ล้านบาทแน่นอนในอนาคต
อ๋อต้องมากกว่าค่ะอย่างที่คุณไพบูลย์บอกนะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้เราจะทำอย่างต่อเนื่องค่ะ
คุณไพบูลย์มองไปถึงฟื้นฟูโรงเรียนไกลๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่น้ำท่วมครับผม
คือณตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยนะคะในทุกอีเวนท์ที่เราทำอยู่ค่ะอาจจะเป็นเรื่องของคอนเสิร์ตต่างๆที่เรา plan กันมาตั้งแต่ต้นปีที่ต้องทำเนี่ยณตอนนี้ก็คือทุกงานก็จะมีการนำเงินส่วนหนึ่งไป ช่วยในเรื่องของน้ำท่วมทุกงานมีการตั้งกล่องบริจาคอย่างวันเสาร์นี้นะคะ ก็จะมีงานของทาง EFM กับทาง Green Wave ที่จะร่วมกันจัดงานใหญ่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะวันนั้นก็จะเอาเงินรายได้ แล้วก็เงินที่ตั้งกล่องบริจาคแล้วก็มีศิลปินดารามากมายที่จะมาประมูลของมีทำกิจกรรมต่างๆมากมายก็เอาเงินไปช่วยน้ำท่วมกันหมดเลยค่ะ
ช่วยกันประมูลนะครับ ขอให้เบิร์ดมีกระเป๋ามีแจ็คเก็ตมีสร้อยมีทุกอย่างเลยครับช่วยกันประมูลให้ราคาสูงๆจะได้ไปด้วยกันครับ
ของพี่เบิร์ดด้วย
ครับน้ำท่วมครั้งนี้กระทบกับธุรกิจมากน้อยแค่ไหนครับอากู
ตอนนี้เราอย่าไปพูดถึงเรื่องธุรกิจเลยมันทุกคนเดือดร้อนไปหมดอ่ะ
ครับ
นะฮะเราคงคิดถึงเรื่องการช่วยเหลือกันมากกว่า นะตอนนี้คนไทยต้องออกมาช่วยคนไทยกันทั้งนั้น นะฮะเราต้องช่วยกันเองเที่ยวนี้เอาให้รอด นะฮะทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำกันจริงจังนะฮะจะได้ช่วยเหลือกันให้เพราะว่าเห็นเหตุการณ์แล้วมันน่ากลัว
ครับ
นะฮะน่าสงสารจริง
แล้วผมจะเปิดรับของบริจาคไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
ไปตลอดครับผมว่าอีกหลายเดือนครับกว่าน้ำจะแห้งกว่าจะฟื้นฟูกว่าจะอะไรเราเดือดร้อนกันผมว่าเป็นปีอ่ะ นะฮะมีอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้บอกมานะฮะเราคิดเองด้วยที่จะไปช่วยกันทำให้มันดีที่สุด
มีแผนที่จะพาศิลปินไปลงพื้นที่หรือว่า
ไปตลอดอยู่แล้วครับตอนนี้ทุกคนใครติดต่ออะไรมาเราก็ไปกันส่วนตัวเขาติดต่อมาก็ไปกันอยู่แล้ว
ไปฮะ
นะฮะเป็นหน้าที่เป็นความรู้สึก ที่ร่วมกันของพวกเรานะฮะไม่ต้องมีคำสั่งไม่ต้องมีบอกเล่าอะไรทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันอยู่แล้ว
พี่เบิร์ดได้ลงพื้นที่บ้างยังครับ
พี่เบิร์ดวางแผนครับคือจะไปทุกที่เลยครับผม
ครับ ครับครับ
นี่ก็ช่วยกันในทางด้านหลังก่อนครับเดี๋ยวเราจะเวียนกันทั้งตึกเลยครับ
ครับผม ฝากให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยครับ
คือขอให้อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าต้องไม่ท้อนะครับทุกอย่างมันก็ต้องมีกลางคืนมีกลางวันนะฮะทุกอย่างผ่านพ้นไปได้แน่นอนขอให้มีกำลังใจแล้วก็ ทุกส่วนทุก ภาคส่วนคงจะช่วยเหลือกันนะฮะอย่าท้อแท้นะฮะทุกอย่างมีความหวังทั้งนั้น นะฮะขอให้กำลังใจขอให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะแล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับขอให้ทุกคนสามารถรอดพ้นได้
พี่เบิร์ดค่ะ
ขอให้มีสตินะครับมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาว่าคืออย่าลนนะครับเพราะถ้าลนแล้วเนี่ย เพราะว่าเราจะไม่ได้เลยแม้กระทั่งชีวิตเพราะฉะนั้นเอาชีวิตเอาความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องข้าวของพวกเบิร์ดคิดว่า เราหาใหม่ได้นะครับเอากำลังใจไว้ก่อนน้ำไปกำลังใจต้องยังอยู่ครับผม